สวัสดีครับพี่สายบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวหูดำครับ
สวัสดีจ้า
มาครับกับแม่ครับมาเห็นกับเขาวอีกครับมื้อนี้แม่ได้หยังครับมื้อนี้
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาขะแยงจ้า
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากระแยงครับอืมแนวแซ่บตัวนี้ครับ คุณครับหน่อไม้ส้มของขาวเนี่ย
<laughs> หน่อไม้ส้ม อืม
มันจะมีที่เด็ดอีกด้วยครับพี่น้อง ที่เด็ดที่หลังครับอันนี้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ผักกระแยง
กระดอกกระเดียบ้างดู
ปลากระแยงใส่ดอกกระแยงอยู่บ่แซ่บบ่แม่ บ่คือกันดิ
<laughs> ก็คือกันนะว่ามันบ่แม่นแนวใส่กันน่ะ
มาครับ
เอาเคียงใส่กัน
แม่อย่าใส่เครื่องครับนี่ พริกนะครับลูกโดด
โดดแท้
ถุงละถุงละตอนครับ
ถุงละตอน
ใส่เครื่องนะครับเดี๋ยวปล่อยฟดนั่นค่อยใส่ปลาที่หลังครับ
ใส่เคียง ไปใส่ปลาที่หลัง
ไปครับ
อ่า
ใส่น้ำปลาแดก
ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยกันจ้า
ใส่ได้ทุกเมนูครับน้ำปลาร้าเขา
ใส่หยอดนิดนึง
ให้มันหอม
ใส่หลายมันเสียนเป็นกินนั่นนั่น ใส่น้ำปลาเอา
นี่ ไปครับ
ใส่ขาขาวของน้ำซื่อ
นี่แม่เอาใส่ผงชูรสน้อยนึงครับ
ๆหยอดน้อยนึง
นี่ ขอความนัวสิครับต้องใส่หลายครับ
ให้ความนัว
แล้วก็ใส่ครับแม่น้ำปลาครับ
ใส่น้ำปลาก่อน
เนี่ยเลยอันนี้จะใส่เป็นน้ำปลาครับจะไม่ใส่น้ำปลาร้าหลายครับ
<laughs> ใส่น้ำปลา
อืม
มันใส่น้ำปลาร้าหลายมันสิ
นี่ อืม หอมเครื่องขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับที่เด็ดนะครับนี่เห็ดปวกครับ
<laughs> เห็ดปวกจ้า
นี่พี่น้องเพิ่นได้ซิมนะครับ
หม้อฟดๆแล้วก็เอาปลาใส่บัด
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากระแยงแล้วก็ใส่เห็ดปวกครับพี่น้อง
เห็ดปวกมันเป็นเห็ดหยาบเด้
นี่เห็ดหยาบครับ
ใส่
เบิ่งนะครับพี่น้องพุ่นเนาะ
โดดตัวโดดมันก็ใส่ได้
อืม เขาแกงขายก็คือทำเขาแกงกินได้ครับพี่น้อง ให้ครบรสมันเลยครับนี่นี่
ครบรสเลย
ให้เพิ่นได้ว่าแกงเห็ดปวกใส่ปลากระแยงใส่หน่อไม้ส้มสามอย่าง
แกงอะ แกง แกงแต่เห็ดปวกใส่น้ำไม่ส้มก็แซ่บเด้อ
นี่เห็นไหม
อันนี้มาใส่ปลากระแยงไข่อีกบัดเนี่ย
ครับพี่น้อง ลองหาปลากระแยงครับ นี่พี่น้องใส่ปลาครับ
ใส่ปลากันจ้าหม้อฟดอีกแล้วจ้ะ
ที่เด็ดทั้งครับปลากระแยง
<laughs>
อืมรุ่นนะครับ
ย่านล้นค่ะ อ๋อ
อืม
ฟดบวกๆละ
ครับใส่ปลายังครับ อืมผลแล้วครับพี่น้อง ได้แล้วครับปิดแก๊สแล้วเนี่ยพี่น้อง
<laughs> ผักใส่น้ำจ้ะ
ใส่ใส่ผักครับ ผักอีตูครับ
ผักอีตูจ้า
เดี๋ยวใบผักแมงลักครับ ใส่เข้าไปมันหอมเลยครับนี่
<laughs> ไปหอมแล้วดิ
ไปครับมาดิไปตากครับพี่น้องเอาละครับ
พอแล้วจ้า
มาครับพี่น้องมาตักครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาคือเก้า
สวัสดีจ้า
อืม
ค่ะกับเมนูสิบแซ่บมื้อนี้แล้วเสริมให้นายหูดำกับไอ้แม่ทายทำฐานเนาะค่ะก็อาบน้ำอาบไหนเพื่อว่าจะไปพบลูกค้าค่ะนั่นแหละค่ะแต่งตัวให้สวยน้ำแน่
จ้า ถุงมาทั้งพี่ละเอาถุงมาให้แม่ทั้ง เอายางไว้ทั้งพี่
ฝากไปนำในเด้อพี่น้องสำหรับเนี่ยค่ะแป้ง
เอาอันนั้น
สำหรับว่าแป้งอัน แป้ง cushion ค่ะ
เอานั้นมาพ่อเอานั้นมาทำแม่ทำ
แป้ง cushion เนาะค่ะเป็นแป้งพับผสมรองพื้นในโตได้เรียบร้อยสำหรับพี่น้องมาแต่งหน้าง่ายๆเขากำลังหน้าสะอาดแล้วก็ทาตัวนี้ละค่ะแล้วหล่นค่ะ คันพี่น้องหน้าใสแห้งแล้วค่ะตัวนี้ก็ใส่ความมันเงาพร้อมงาม
เห็ดปวกน้ำแน่แล้วก็
มีเห็ดปวกเห็ดปวกใส่ถุงละดอก ถุงละสองสามดอกนะแม่เนาะ
จ้า
กับปลา อืมปลากระยิงไข่
ยังไง
เจ็บนี่
โอ้โห
มาแม่ ห่อนจ้ะ
หอนย่างตาย
ห่อนแล้วไม่ไหมอ่ะมา
หอนไหมไหม
ปึ๊บ
เอาเส้นหมอสิไปตาขายเอาเลย
อืม
เนาะ
<laughs> ทางดีก่อนทางก็ดียันขี่ไปเส้นหมอควมมันไม่ได้ขายนะ
ทางดีก้อนอีหลีจ้ะ
ย่านเด้อ
อืมห่อนพี่น้อง
ห่อนนี่ ห่อนคอย
คุณน่ะ
ถุงอย่าเฮ็ดอุ่มหลายอุ่มอุ่มนั่นแหละ
อืม
เออ
แข็งมันฮ้อนครับพอดีครับพี่น้องเพิ่นกินข้าวแลง
ห่อน
ห่อนคุณน่ะเห็ดปวกดอกนี้คือโซงามแต่เนาะโปงโลงอยู่งามนี่
อะไรให้เจ้าเลือกอื้อมีเห็ดปวกเอาเลย
อืม เสียบ สาม
สาม
นับโตป่ามันก็ยันมาทอกัน
นับปลายาบ่ออก
ยังมาทอกันเพิ่นก็สิหาเอาก็สิได้บอกเพิ่นตัว ทอกันหมดเด้อจ้า ทำไมสมเฮาก็เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง แล้วเพิ่นก็หามานี่ล่ะค่ะพุ่นน่ะมือบาดมือใส่
เห็ดปวกเขาก็
เฮ็ดปวกเฮาหาเองอุ้ย อืมไปไปไป
โอ้ยหมอฮอนเจ็ดงานเลย
ฮ้อนหลายพี่น้อง มัดแม่ว่ามัดทุกมือทุกมือยังบ่ชินอีกค่ะ หาหน่อไม้ไขกว่าอีกที อืมก็ปรุงอีหลีเด้อล่ะ อืม
เห็ดปวกมันกัน
ปวกอีกแล้วค่ะ มันก็สิว่าเอียงกะ แกงเห็ดปวกแต่ว่าคือบ่เห็นเห็ดปวกก็สิว่าเด้
เห็ดปวกพยุบ
<laughs> เห็ดปวกเห็ดปวกหายติ ปลากินเห็ดปวกค่ะ ปลากินเห็ดปวก
มันแดดดีดอกมัน
เนาะ
อืมแต่ก็ยังไข่
แล้วก็เงี้ยงไข่ด้วยเนี่ยพี่น้องกูนะ แซ่บแต่แซ่บ
ไข่หลายตัวอยู่
หรือจะจับวึบมาใส่เข้ากันดีแล้วแท้เนาะ
อืม
อย่าเพิ่นมัดให้ขาเพิ่นมัดทุกมือ
โอ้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 
ถ้าเสริมก็มัดเป็นแต่ระเบิดแท้นี่
เนาะ ผสมบ่ปล่อยลมอากาศออกมันก็เคยอยู่ หัดเฝ้าหัดอุบหด พกห่อนได้อุบพก ฮ้อนหลาย
ตักยากแน่เพราะว่าเป็นฮ้อนค่ะ
อืม
เธอไม่ลืมบอกฉันเด้อฉันอุ่นกินนั้นไว้เด้อ
อืม
ฉันอุ่นอันนั้น
เอออุ่นมีอีกเมนูหนึ่งได้เนี่ยพี่น้องเห็นแล้วบ่เธอ
ยังเด้อ
หมกเครื่องในไก่ได้พี่น้องหมกเครื่องในไก่ค่ะแซ่บๆค่ะ
อุ่นไว้
อ๋อแต่เสียในไข่ป่าองลงอยู่
อืมเดี๋ยวโซแขก
ค่ะ
โซลูกค้า
เตรียมของไปขายกันพี่น้อง
โอ้โหพุงหมด ปล่อยอย่าอุบเอาหลายปล่อยอากาศออกน้ำเยอะเออ
เอาเสร็จแล้ว
เออ
นี่กัน มันอุบเอาหลายมันฟุ้ง อุบเอาหลายความอากาศเลย <laughs> อ่ะ
ตุปูติปีเยอะ
คือดอกเห็ดเด้อ
แม่ค่าเสริมเอาคุณภาพเอาเนาะค่ะแต่ว่าที่แน่แน่แล้วพี่น้องดีเพก็ต้องงาม คือจังการมัดถุงเสียแต่ว่าเสริมมัดบ่งาม
โอ้เห็ดปวก
เห็ดปวกขายาวตัวนี้ให้ดอกหนึ่งพอ เห็ดปวกกับสลับกัน
สลับกัน ตู้ก็สลับกัน
อีตู้กันหอมที่นี่พี่น้องเนี่ยมักเสริมอยู่แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวตักก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
นี่
โอ้โห
แม่ค้าเชื่อมตัก
ไม่กล้าเสริมตัก จากที่แรกว่าจีเหลือไว้กินนั่นแหละค่ะ
ตักหลาย
เฮ็ดมือละสาวถุงพี่น้อง มือนี่ก็จิเกียกับเหี่ยงก็เถอะ
หมกเครื่องในไก่
หมกเครื่องในไก่ค่ะ อืมบุญปลานะปลาออกลูกไปด้วยเนี่ย
เอาลูก เนี่ยเอาไปหมดเลย เออบ่เป็นเลย
อืมผักอีตูก่อน
เอาตู้ใส่ เออตู้ใส่
เออนับถือว่าเป็นเถอะแม่ลองนับด้วยแบบแม่
เนี่ย สองสี่หกแปด สิบสิบสองสี่หกสิบแปดสิบเก้า
ค่ะนับ เก้า อืม ปึ๊บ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 
อืม
เก้าสิบเก้านะพอละ ปรุงแล้วให้ปรุงแล้วมันหอม
นี่ ได้แล้วครับพี่น้องถุงสุดท้ายนะครับ เอาไปขายของนะครับ
อืมถุงสุดท้ายจะได้เฮ็ดหลายฮะ ปลาพอดีเลยเนี่ย
ปลาเปื่อยเหมือนหม้อฮ้อน
พอดี ให้แม่เค้งก่อน ให้แม่เค้งเนี่ย อืม
เด้ปลาตัวนึงเว้นได้
ใช่
อันนี้ใส่รถเถอะใส่
ไปเพิ่นละบอก
เออไปเบิ่งแล้ว
ไปเลย
ปิดเก่าจ้ะ
เห็ดปวกตอนปลา
เออ
ถุงสุดท้ายนี่ไปจะเอา <laughs> ทางเดียวกัน
อืม
มันสิรุดมือโอ้น้ำเกือบบ่มีเอาแม่พอแล้วเนาะ
อืมพอแล้ว
อืม
พอดีเลย
ดันออกนะ
ถุงนี้งาม
อืม
อืม
เออ
อืม
ผักตูเอา อ๋อถุงนี่มันจะตอนค่ะ
ไป ไปครับเลยซาถุง
ได้สาวถุงไปไปไหนพี่น้องเตรียมตัวไปขายแกงน้ำกันค่ะ
ไปครับพี่น้อง
ไปพี่น้องไปขายของน้ำกันค่ะเบื้องส่วนเขาสิทางผ่านทางเลยค่ะ
บุญครับทางนะเอา
โอ้อยู่มายังใส่ได้เนี่ยพี่น้อง
ไปครับ
หมกเครื่องในไก่ <laughs> หมกเครื่องในไก่กับแกงปลากลายเป็นหมกปลาแล้วเป็นพี่น้อง หมกเครื่องในไก่เฮานี่เด้อค่ะเฮ้ยได้ให้พี่น้องเบิ่งบ้าง
ยังเหรอ
นี่เด้อค่ะหมกเครื่องในไก่เฮา
เอาไปสิบบาทอะ
หมกละสิบบาทค่ะหมกเครื่องในไก่ใส่วุ้นเส้นแซ่บ
ครับ
<laughs> หมกหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs>
ไปครับ
เออมาซื้อเครื่องหมกนึหมกละสิบบาทอ๋อ
เอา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 
วางกันสมกันลุง
ผมมา
โอ้พอดีกินข้าวพอดีค่ะ
เขา
อันนี้หมกละสิบบาทจ้าหมกเครื่องในไก่สุดๆ
แม่ครับ แป๊บนึงเดี๋ยวถามป้าแป๊บนึง
จากน้ำมันไม่ใส่แล้วเนี่ย
ไปครับพ่อ
อันแกงอันเฮ็ดปวกใส่ปลากระแยงเท่าไหร่ก่อนถุง
สามบาทนี่จ้าถุงหนึ่ง
เอาถุงหนึ่ง
อันนี้หมกละสิบค่ะ
เอานี่สองหมก
จ้า ถุงไว้ใส่นี่เลยถุงนี่ละ
เอาเอาไปใส่ข้าวของด้วย
ลุง
ใส่ว่าเขาแล้ว
ใส่เกลือพูดที่มันยาว ขอบคุณค่ะ ขายให้ลุงให้ป้ายี่นี่แหละค่ะแต่ละมือ
ครับ
อึ๊บ
เป็นสี่สิบเนาะ
สี่สิบบาทค่ะพอดีตั้งพักเขาเนาะ ฮ้อนๆได้น่ะจ้าจับไปกิน
สองสามสี่จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ล่ะ
ครับ
อ๋อ เอาเอาเอา
เอาไว้ใส่อะไรเดี๋ยวฉันถือให้อ่าสองหมกเถอะ
อันนี้สี่สิบอันนี้สองหมกค่ะบ้าแกงก็ไม่สมใส่เห็ดปวกป้อมบ้า เอาจากถุงบ้า โค้งไปพูดนะเถอะปะ
ไปครับไปครับ อืม
ถอยหลังหมาเถอะมาเลือก
ไปครับอ๋อ ไปครับ
มาเลือกเลยค่ะหมกละสิบบาทแกงเห็ดปวกใส่ปลากระเยงไข่ แซ่บอันนี้ถุงละสาว แซ่บไปเด้อน่ะเถอะปลากระเยงไข่ใส่เห็ดปวกห้อง สาวบาทอันนี้หมกละสิบบาท ห่อนๆหนึ่งใส่นี่เลย อันนี้สองหมก สองหมกแซ่บ สี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เล่นติ๊กต็อกแล้วไปมือเนี่ย
นะครับกินครับ
ขายดียุคค่ะมาคำเนี่ยเนาะเธอ
แมน
มาคำเนี่ยกะนั่นแหละค่ะพี่น้อง แกงเห็ด
ไปครับพี่น้อง
ไปแล้วต้อจับหมอน้ำเด้อเธอ
ไปเลย
สวยค่ะ ไก่อร่อยมากเลยค่ะ
ตูดมันกินเป็นปะเนี่ย
เอาสองอย่างไหม บอกหลายอยู่ด้วยพี่น้อง กับเจ๊ค่ะนี่ลูกค้าประจำ แม่น้องมาซื้อหมกกันเล็กใกล้หมกละสิบบาทจ้า อันนี้ถุงหนึ่งบอกให้แม่
ทำอะไรก็คนนี้
จะคำมาคำกระโดดทั้งวันมา
หาก็ออกจากป่ามาครับ
ลองหมกสี่สิบบาท
ขอบคุณครับ
รู้นั่นไงกับพิษนะ
นะครับ
ไปตัวหมกเครื่องในใกล้หมกละสิบบาทจ้า แกงเห็ดปวกได้น้ำไม่ส้ม เต็มปลากระแยง หมกละสิบจ้ะเอ๊ะ นี่นี่
เอาสอง
สองหมกนะจ้ะเบ้านี่น้ำบัดจ้ะ
คนในไข่เราซื้อว่าหั่นน่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หมกเครื่องในไก่สองหมกยี่สิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอา หาเบิ่งแต่กล่องมา
ซื้อแล้วนะ
นี่นี่หมกละสิบบาท
ไอ้มือมืออัน เอาไว้ให้ได้ด้
ครับ
อย่างละอัน
แกงหน่อไม้เด้อครับ
เออ
อย่างละถุง โอ้อยากกินไข่ปลากระแยงค่ะอันนี้เอาซองหรือว่าหนึ่งคะ ซองเลยเนาะสามบาท
ที่เธอสบายใจบ่
บังคับลูกค้าไว้เลยนะคะ
เห็นไว้ตัว
เห็นไหมเดี๋ยวมือจะมาเก็บหาสิบบาทก็ได้จ้า
พ่อพ่อกันมือใดกับมือนั่นละ
เบิ่งรถด้วยสติบุกผ้าเลยงานกับที่บอก งานก็เลยเนี่ย
มันเลิกของ
เอาที่สิบกระท้อนมาเป็น ท้อนหกสิบ ขอบคุณค่ะ
เป็นปีแข้งมัน
ครับ
สิบบาทจ้าหมกเครื่องในไก่ แซ่บ
เอาสองมุก
สองหมกแล้วค่ะเบ้าแกงนี่น้ำบะแม่ ใส่เห็ดปวกแล้วใส่ผักกระแยงไข่พร้อม
ใส่เห็ดบวกใส่ผักกะแยงไข่ครับ
นี่
เฮ็ดปวดมันผักกระแยงค่ะ
<laughs> ได้เห็ดปวกมาหน่อยนึงจ้าว่าเป็นยังดัง ไปหาน้ำใหม่แล้วก็ได้เห็ดปวกมานำ
ครับ
ประกาศ
เป็นหยังเด้อ
ประกาศลงรถเพิ่นค้างใส่ฮือฮืออยู่บนนะคะขายทั้งรถนี่เลย
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สองหมกค่ะ
ไปครับ
ไปพี่น้องหมกกี่หมกคะ สองหมกสามหมกสี่หมกค่ะ
สองนก
ซื้อกับข้าวซอยนี่จ้า สองหมก
โอ้ยกำลังกินข้าว
ไข่ใส่พอดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่เซ่
อันนี้จักบาท
เลี้ยวไม่ไหมอันนี้สามบาทอันนี้หมกละ ขอบคุณค่ะ
ท้ายได้นะอาย
ขายได้อยู่ตี
สามสิบบาทบอก
สามสิบบาทค่ะ โอ้ ไปไงคุณค่ะ
ขอบคุณครับไปครับ
คุณแม่มาซื้อกับข้าวซอยนี่หน่อยจ้าหมกละสิบบาท
กินข้าวอิ่มแล้ว
ซื้อไปใส่ตู้เย็นเนี่ยไม่ไหม หมกละสิบบาท
แกงปลากระแยง
อันนี้แกงปลากระแยงใส่เห็ดปวก แล้วก็ใส่อัน หนูนี่ดิเก็บหน่อไม้ได้เห็ดปวกมาพร้อม <laughs> แล้วก็ใส่ปลากระแยงพร้อม
ปลาแยงไข่ครับ
จ้าปลากระแยงไข่เต็มท้องเลยอันนี้หมกละสิบบาท อันนี้ถุงละสาวจ้ะใส่เห็ดปวกน้ำได้หน่อยนึง
แกงหน่อไม้ส้ม
<laughs> ฮอนฮอนเป้าหมาว่าสิว่าได้เอ็ดสันหมาคำเลยมือเนี่ยค่ะ
เอาหมกกระเทียมไหมจ้า
จ้าเอา
ไว้จะกินมื้ออื่น
เอาจากหมกจ้าสอง
สอง
สองหมก ลุงหนักกันหน่อยด้วยนะ เนี่ย พูดนะ เห็ดปวก กับปากกระเงง เก่ง
เห็ดปวกได้ซื้อค่ะ
คือแม่สาวบาทบ่
ถุงหนึ่งแล้วค่ะสามบาทจ้ะ
ครับบ่
ขอบคุณค่ะ
แกงใส่อย่างน้ำกับ
เลือกกันเลยค่ะ
กันบ่ใส่อย่างน้ำกัน
อ่า
กินค่ะ
ปึ๊บ ถุงหนึ่ง
หาเห็ดปวกนี่คือบ่พอหึ
หาเห็ดปวกเป็นถุงละดอกสองดอกมันได้หน่อยนึงเก่งใต้น้ำกันจ้า
ครับ
เดี๋ยวเบิ่ง
อะไรนี่คะ
สาวบาทจ้า กับปากกระเงงไข่พร้อม
ขยันเลยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
เนาะ
<laughs>
แล้วเราไปติดตามผลงานเรา
ค่ะขอบคุณนะคัะ
คร บ ไปครับพี่น้อง
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะ <laughs> สองหมกเบ้าเก่งปลากระเงงเส้นน้องไม่สนน้องบอกไม่เป๊ะเต๊ะแซ่บ ถุงหนึ่งนะจ้า มีเห็ดปวกพร้อม เห็ดปวกรุ่นเอา <laughs> ได้เห็ดปวกมาหน่อยนึงค่ะก็เลยใส่เข้าไปน้ำ
ครับ
หมกสองอันนี้หนึ่ง เป็นสี่สิบค่ะนี่ อันนี้สองหมกยี่สิบบาท
ครับ
ค่ำค่ะขอบคุณค่ะ ร้อนสามสิบพี่น้อง
ทอนอย่างเขาสามสิบ
แม่ค้าหมู <laughs> ขอบคุณครับ
ตอนผีตอนถือพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องไม่สมแล้วกันนี่เห็ดปวกพร้อมอันนี้มกละสิบบาทมกในไก่จ้ะ เอาเก่งเนาะ เครื่องในไก่สองหมกค่ะ บ่อเก่งน้ำบักห้า เอาไปสดแซ่บ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ฮ้อนๆได้เห็ดปวกมาน้ำกับได้แกงใส่น้ำละกัน อันนี้ปากกระแงงพร้อมจ้า
แกงปลาหยังไข่
จักบาทแล้วเนี่ย
คนน่ะสาวบาท
แกงปลายังอ่ะ
สองถุงบาทค่ะ
ค่ะ
แกงปากกระแงงคือจะเอาเราจะเอาลายถุงอยู่
อันนั้นไม่ อันอันนั้นไม่ยังน่ะคือกันไหม
คือกันจ้าแต่ว่าผักมันลอยอยู่หัน
เอาอันเฮ็ดอยู่ในนี่สมัครเธอ
เห็ดอยู่น้ำหนีน้ำปากกระแงงพร้อมจ้า
ฮะ
นี่เสียบห้อนๆเจ้าอยากมันบ่
เอาอยู่บ่แกงโบด เอาแกงอยู่บ่แกงยัง ปากกันแย้งสั่น
ปลากระหยังไข่
ปากกระแงงไข่ใส่เห็ดปวก
เอาอยู่บ่
อันนั้นหมกเครื่องในไก่
ครับ
แต่เราตะหมกตรงนี้ฉันถ่าเธออยู่
ขอบคุณค่ะ หมกอีกอันนึงเหรอคะ เอาเกงไปซดด้วยไหมคะขอบคุณค่ะ
เงี้ยงเอาแกงบ่
แกงน้ำบอ แต่เรายิ้มบ่มีเงินบ่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะก็ไม่สมได้ปากกระเงงน้ำ เอาไปใส่บาตร อันนี้หมกเครื่องในไก่จ้ะ
หมกข้างในไก่ครับ
เอาจะถุงแม่
ถุงเดียวใส่บาตรมื้อเช้านี่บ่ทันซ้ำทอดปลาบ่ทัน
ถุงเดียว <laughs>
พระไก่ก่อน
ลูกสาวเอายังค่ะเก่งแล้วไม่ส่งที่เห็ดปวกบอ
เอ็นคือเยอะป่ะ
แซ่บๆนี่เนาะถุงหนึ่งสองถุงบ้าให้แม่น้ำ
แกง
ไปใครน้ำให้เราโหลดเราอยากของกล่อง
<laughs> ลูกลูกสาวไม่ใกล้ด้วยนะค่ะสวยเด็กคุณแม่ปะค่ะ
เท่าไหร่คะ
<laughs> ยี่สิบบาทค่ะอันนี้
ครับ
ขอบคุณค่ะ สิบห้า แล้วสองมุกเนาะจ้า ไม่ได้ลงรถได้ปะเนี่ยพี่น้องรถสิไหล
มื้อนี้เรารถติดตามเขา
รถสิตามเฮาปะเนี่ย <laughs> ในซอยบาทนะค่ะนี่ ขอบคุณค่ะ เครื่องให้ใกล้หมกหมดแล้วพี่น้องหมดด้วยค่ะเหลือแต่สีแกงเนาะไม่สมมันเนี่ยไปเถอะเลาะตอลงไปนี่แล้วพี่นมซอยสื่อค่ะแกงเนาะไม่สมเส้นปลากระแยงไข่จ้า
กำลังไข่ครับ
กำลังไข่ตั้งแต่เลยอีกอยากรถก็เลยอยากเฮ็ดไปเนี่ย
ฮ้อน
เสียบฮ้อนๆค่ะหัวตะเลี้ยวมาค้ำคำ
ฮ้อนฮ้อน
อืม
เราจะถึง
สองถุงค่ะ
สองถุงครับ
นี่เห็ดปวกน้ำกับถุงละดอกสองดอกเบิ้งหนุ่มเบิ้งให้ได้จ้า
ไปเฮ็ดพวกนั้นเด้ มื้อนั้นเฮ็ดพวกคือหลายแท้น่ะนะ
บริสั่ง มือหนูเก็บปะค่ะ
อืมพากันเบิ่ง น้ำหมอนแล้วหัวหัวมาให้แม่เย็น
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม
ขอบคุณครับ
มันหมานเด้อ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เอาแม่
ขอบคุณนะคะพี่หนุ่ม
ไปครับ
ลองเบิ้งด้วยค่ะ
เบิ่งจังบาท
ถุงละสามบาท สองถุงค่ะ
ขอบคุณครับฮ้อนๆเนี่ยครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
บ่กินเฮโอบ่กินแล้วไม่ต้มยังสิเว้ยกินนะนี่นะ โดนแล้ว
ค่ะแม่เพิ่นอดมาโดนแล้วว่าซั่นค่ะกินบ่ค่อยได้แต่ว่าเพิ่นคิดอยากบัดเนี่ยค่ะ
มื้อ แนวแนวเข้ากันเนาะ
เพิ่นก็ซอยซื้อเฮาเฮาก็มาซอยซื้อกันนี่แหละนะจ้านี่ไม่ได้ก็เสริมมาซื้อของก่อนมาซื้อซอยกันค่ะ
ใส่ปากกระแยงพร้อมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สิเมิดแล้วบัดนี้พี่น้องคำแน่แล้วค่ะหมาคำหลายมื้อน่ะเอาก่อนคาดการเวลาบ่ได้ค่ะนี่เหลือซ้ำนี่ล่ะ
เหลือสี่ถุงครับไปครับ
สี่ถุงค่ะขึ้นไปนี่ล่ะ
นี่ครับอยากให้พี่ตู้
เอาไปเลยเอามาให้แม่ตู้น้ำถุงนึงค่ะให้เรากินข้าวแลงเพื่อเราคิดอยากเนาะค่ะ
ไปครับผม
ไปค่ะไปเลยพี่น้อง
ไปครับพี่น้องย่างเลาะนะครับแม่ค้า
โอ้
นะครับ
ทำแล้วหาลูกค้าประจำค่ะเหลือสามถุงแล้วก็เดียวแล้วนี่
ไปครับ
สามถุงสุดท้ายจ้า
สามถุงก็ให้หมดก็สี่สิบบาทอ่ะ
สามถุงห้าสิบเอาเอาลูก
สามถุงห้าสิบมันก็ไป หนูจัง
ใส่เห็ดปวกน้ำอันละดอกสองดอกค่ะ
เออบอกบอกบอกคือไว้มันเห็นว่าหลายจ้ะ
ฉันจะสิว่าหลายว่าหนูหาได้ตั้งนั้นหนูก็แล้วแกงใส่น้ำกระโดดที่แรกว่าสิใส่ตัวนี้
เพื่อนพากันเพื่อน
นี่ครับ
เนี่ย
หมดเรียบร้อยไอ้คุณเหมาซอยค่ะนี่ตั้งตรงเวลาจะสืบสิมาตัดผ่ากันเปื้อนน้ำเหลาสวย
ครับ
มาเบิ่งนั่น
นี่ครับเบิดแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เหมาเหมาถุงสุดท้ายพอดีพี่น้องมาดูค่ะหมาคำเนาะ ไปค่ะวันนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับนี่
กอดกันนะพี่น้อง เมิดเรียบร้อยค่ะกะแถมไปนะเธอเนาะแถมไปแต่ว่ามื้อนี้เราเสริมบ่รู้หลายใดเด้อค่ะเพราะว่าเสริมบ่ได้นับหมกแต่ว่าเนาะไม่สมนะรู้อยู่เนาะค่ะ
แม่น
เมิดไปตามถุงสุดท้ายนี่พี่น้องมาเอามาเอามานับตังค์น้ำกันค่ะ โอ้มื้อนี้ก็ได้หลายรับมาคำแน่ก็ได้ขายของเนาะค่ะ มาคำเขาก็สู่ไปจนค่ำพี่เพิ่นกะนี่ล่ะลูกค้าประจำทุกมื้อค่ะบ้านนั้นบ้านนางเนตรบ้านไอ้คูนเพิ่นเหมาหมดพอดีตามถุงสุดท้าย คุณค่ะได้หลายอยู่ค่ะเนาะ อืม
นี่ครับรายได้เรา
นี่พี่น้องหลายรับเฮามื้อนี้ค่ะเบิ่งค่ะพุ่นน่ะ <laughs> ได้หลายเด้อค่ะ หนึ่งสอง สองแล้วเนี่ยเธอเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดก็เป็นสามร้อยหกสิบเนาะเธอเนาะ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
ห้าร้อยหกสิบ
ห้าร้อยหกสิบ
เจ็ดเจ็ดร้อยสิบบาท
เจ็ดร้อยสิบบาท แล้วก็ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสี่สิบค่ะเพิ่นตีเฮาอยู่สิบบาทน้ำเนาะพี่น้องกะนั่นราคามื้อนี้ก็เป็นรายรับพุ่นน่ะค่ะได้เจ็ดร้อยสี่สิบบาทเฮาก็ลงทุนไปแค่
เจ็ดร้อยสี่สิบบาท
ใกล้กับนั่นเนาะประมาณร้อยร้อยกว่าบาทแล้วก็แกงนั่นก็ลงทุนไปร้อยกว่าบาทเพราะว่าซื้อซื้อปลากระแงงค่ะก็ได้กำไรดีอยู่เด้เนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ในคลิปนี้ก็ฝากแล้วในเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะคลิปนี้จะเสริมกับเสียวไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
จะเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ